สวัสดีตอน 1 ทุ่มนะคะที่โตเกียวค่ะ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับของขวัญที่ YouTube นะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่แฟนเพจด้วยค่ะ ของขวัญอยากไปกินปิ้งย่าง มันอยู่ห่างจากโรงแรมของขวัญไป 7 นาทีเดินค่ะ <sighs> โตเกียวฝนตกนะคะ ไม่ว่าจะโตเกียวหรือที่ไหนค่ะในญี่ปุ่นทำไมถึงต้องมาฤดูฝน ของขวัญไม่ได้สนใจว่าเราจะไปเที่ยวฤดูไหนอะไรค่ะ ของขวัญคิดแค่ว่าเราว่าง และเราก็ไปเที่ยวได้ ก็ไปค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ญี่ปุ่นด้วยนะคะ ตกไม่ตกพกไว้ก่อน <laughs> เพราะว่าตกแน่นอน 100% อ่ะดูค่ะ ทุกคนพกร่มนะคะ ทุกคนพกร่มค่ะ ขนาดในตึกยังเดินกลางร่ม <laughs> พกร่มค่ะ พกร่ม เดี๋ยวออกไปข้างนอกตึกก็กางร่มแล้ว <sighs> เราอยู่กันที่โตเกียวชิบูย่านะคะ หิว แต่กินแล้วนะ กินตั้งแต่ตอนประมาณ 5 โมงเย็นก็หิวค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปกินปิ้งย่าง มันอยู่ไกลจากโรงแรมเราประมาณ 7 นาทีค่ะ EP นี้จะพากินค่ะ <laughs> ก็สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะ ช่องของขวัญ Scot Cline ก็เป็นช่องตามไลฟ์สไตล์ค่ะ แต่ปกติของขวัญจะใช้ชีวิตอยู่ที่เท็กซัสสหรัฐอเมริกานะคะ เมืองฮิวสตันค่ะ แต่เป็น holiday ของแฟนแล้วก็ได้ผลพลอยได้ได้มาด้วยค่ะ ไปค่ะ พาไปกินเนื้อกัน นี่ก็คือบรรยากาศตอน 1 ทุ่มนะคะ นี่ค่ะ โตเกียวของเราทำไมเดินเร็วจังเลยคนอ้วน เดินให้กันคนอ้วน ไม่หนาวนะ แต่ว่าฝนนี่กลางร่มเดินชนต้นไม้ <laughs> เห็นของขวัญหรือเปล่า นี่ ฝนตกก็ไปค่ะ ฝนตกก็เที่ยว This one? หาทางขึ้นไม่เจอ หาทางขึ้นก่อน ทางขึ้นอยู่ไหน มีไวน์ด้วย
買った分だけお金取れるみたいな。
โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
誘われちゃうんじゃないの？そういう店の中に店員として誘われちゃうんじゃない？
ไปดูแสงสีกันค่ะ แต่ไม่ได้ไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์นะ เพราะว่าครอบครัวนี้ไม่เที่ยวผับเที่ยวบาร์ค่ะ จะพาคุณผู้ชมดูโตเกียวในยามค่ำคืน เป็นยังไงไปดูกันค่ะ ตอนนี้ยังไม่ดึกมาก เพราะว่าใช้เวลากินไม่ถึงครึ่งชั่วโมง เพราะว่าอร่อยมาก พากันสวบ
チームのカラーが一回り統一される。
เดินบนถนนได้หรือเปล่าวะ เดินตามเขา ร้านอาหารเยอะมาก ของขวัญอยากกินทุกอย่าง อยากกินทุกอย่าง ไม่ดีไม่ดี อมลูกอมอยู่ เมื่อกี้อร่อยมาก ร้านนี้อร่อยมาก เดี๋ยวจะแปะไว้ใต้คลิปนะคะ <laughs> ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ของขวัญนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนของ YouTube โอเค